ยาที่เราใช้ในการรักษาโรคประจำตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานไขมันนะคะ ที่เราไปรับกับคุณหมอที่โรงพยาบาล ที่คุณหมอเป็นคนสั่งจ่ายให้เองเนี่ย ถ้าเกิดว่ากินไปนานๆ กินทุกวันเลยนะคะ มันจะมีผลทำให้เราเกิดภาวะไตเสื่อมไตวายในอนาคตหรือเปล่านะคะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับช่องของหมอไตเพื่อคนไข้โรคไตแล้วก็คนที่รักสุขภาพ อัปเดตคลิปความรู้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์ 1 ทุ่มตรงนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ เนื้อหาความรู้ดีๆเนี่ย อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ หมอขออนุญาตออกตัวก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคนไปเอาความเชื่อในเรื่องแบบนี้มาจากไหนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาที่ใช้ในการรักษาโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานไขมันเนี่ยไม่มีตัวไหนเลยที่ทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมไตวายเรื้อรังในอนาคตนะคะ กลับกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราควบคุมความดัน ควบคุมเบาหวาน ควบคุมไขมันไม่ดีเนี่ย อันนี้มีผลนะคะทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมไตวายเรื้อรังในอนาคตมากกว่า เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราคุมความดันเบาหวานไขมันไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้เส้นเลือดของเราไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดแดงขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็ก เส้นเลือดฝอยของเราเนี่ยมีความผิดปกติไปด้วยเกิดการอักเสบนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ไตของเรามันก็ประกอบไปด้วยเส้นเลือดต่างๆมากมายนะคะ มีทั้งเส้นเลือดฝอยหรือว่าที่เรียกว่ากลอเมอรูลัสเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ในการกรองสารของเสียต่างๆ ดูดกลับสารที่มีประโยชน์อย่างเช่นโปรตีนเนี่ยตรงนี้จะเกิดการอักเสบแล้วก็เสียไปนะคะทำให้มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นนานๆเนี่ยมันก็จะเกิดพังผืดเต็มไปหมดเลยทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมไตวายในอนาคตได้นั่นเองค่ะ แต่เราต้องมีความรู้ตรงนี้ก่อนนะคะ ว่ายาส่วนมากเนี่ยมันถูกขับออกไม่ทางตับก็ทางไตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยตับไม่ดีตับแข็งนะคะ กินเหล้ามาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยนะหรือบางคนเนี่ยมีภาวะไตวายเรื้อรัง บางคนเนี่ยไปซื้อยาสมุนไพรมากิน กินยาแก้ปวดคลายเส้นในกลุ่ม NSAID นะคะ หรือว่ากินยาชุดยาหม้อมาทั้งชีวิต จนไตมันวายไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ยาจากคุณหมอมาทานเนี่ยก็เลยทำให้มีภาวะยาเกินในร่างกาย เพราะว่ายามันไม่ถูกขับออกเลยเกิดผลข้างเคียง พอไปโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยโทษว่ายาที่คุณหมอสั่งนั่นแหละทำให้เกิดภาวะไตวายตับแย่นะคะ เลือดเป็นกรดนะคะทำให้ต้องฟอกเลือดฟอกไตเหตุผลก็คือแบบนี้นะคะ อย่างหมอยกตัวอย่างนะคะ ยาเบาหวานตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมทฟอร์มิน หลายๆคนน่าจะกินยาตัวนี้อยู่นะคะ ประมาณ 90-95% เนี่ยถูกขับออกทางไตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีภาวะไตวายเรื้อรังไปแล้วนะคะ หรือว่ามีภาวะไตวายเฉียบพลันเนี่ยอาจจะทำให้ไม่สามารถใช้ยานี้ได้ หรือว่าต้องมีการปรับลดขนาดยาลงนะ อย่างคนปกติถ้าไม่ได้มีภาวะไตวายอะไรนะคะ เขาอาจจะกินยาได้ประมาณสูงสุด 2,500 มิลลิกรัมต่อวันของเมทฟอร์มินนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีภาวะไตเสื่อมไตวายไปแล้วเนี่ย คือสมมติถ้าเกิดว่าเราเป็นไตวายเรื้อรังระยะ 3 ไปแล้ว GFR สักประมาณ 30-45% เนี่ยอันนี้นะคะก็จะถูกกำหนดแล้วว่าไม่ควรที่จะกินยาเมทฟอร์มินเกิน 1,000 มิลลิกรัมนะคือถ้าเกิดว่าใครกินเม็ด500นะคะก็คือวันหนึ่งเนี่ยกินได้ไม่เกิน2เม็ดถูกไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่า GFR หรือว่าค่าการทำงานของไตเนี่ยมันต่ำกว่า30ไปแล้วก็คือเป็นไตเรื้อรังระยะ4ระยะ5ไปแล้วเนี่ยอันนี้นะคะไม่สามารถที่จะกินยาเมทฟอร์มินได้เลยเพราะว่าถ้ายังฝืนกินนะคะจะทำให้เกิดผลข้างเคียงจากยานั่นเองนะคะซึ่งเมทฟอร์มินเนี่ยผลข้างเคียงของมันนะอาจจะทำให้เลือดเป็นกรดได้นะคะแล้วก็ถึงขั้นต้องฟอกเลือดฟอกไตได้เลยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปซื้อยากินเองนะเราอยู่ในการดูแลควบคุมของคุณหมอมีการเจาะเลือดตลอดเนี่ยอันนี้ก็คือไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าคุณหมอเขาจะมีการปรับขนาดยาลงตามค่า GFR หรือว่าค่าการทำงานของไตของเราอยู่แล้วค่ะ หรือว่ายาเบาหวานอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มที่ชื่อว่า glipizide glimepiride นะคะ gliclazide พวกนี้จะเป็นยาเบาหวานที่กินก่อนอาหารนะคะถ้าสมมุติว่า GFR หรือว่าค่าการทำงานของไตเราเนี่ยน้อยกว่า15คือเป็นไตวายเรื้อรังระยะ5ไปแล้วเนี่ยอันนี้คือไม่สามารถที่จะกินยากลุ่มนี้ได้นะคะเพราะว่ายาเนี่ยส่วนมากมันถูกขับออกทางไตนะถ้าเรายังฝืนกินเนี่ยก็อาจจะเกิดภาวะน้ำตาลต่ำน็อกได้เลยนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเหมือนกันเพราะเวลาจะสั่งเนี่ยคุณหมอเขาต้องดูค่าไตของเราก่อนที่จะให้ยาอยู่แล้วถูกไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีภาวะไตวายเรื้อรังแบบระยะ 5 แล้วอะไรเงี้ยค่ะ GFR หรือว่าค่าการทำงานของไตน้อยกว่า 15% เป็นระยะก่อนฟอกไปแล้วเนี่ยจะสังเกตเลยนะคะว่าส่วนมากเนี่ยคุณหมอเขาจะให้ยาลดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นยาฉีดอินซูลินจะไม่ให้ยากินแล้วนะคะเพราะว่ายากินส่วนมากเนี่ยมักจะถูกจำกัดค่ะด้วยค่าการทำงานของไตอย่างที่หมอบอกไปข้างต้นเนาะนะคะแน่นอนนะคะว่าอินซูลินน่ะก็มีบางส่วนที่ถูกขับออกทางตับแล้วก็ทางไตคนที่มีภาวะไตวายเรื้อรังเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะน้ำตาลต่ำจากอินซูลินได้แต่ข้อดีของอินซูลินนะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเจาะระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นอาจจะเจาะก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะปรับอินซูลินขึ้นแล้วก็ลงได้นะคะแล้วก็อินซูลินเนี่ยส่วนมากเนี่ยมักจะเป็นแบบที่ออกฤทธิ์แบบสั้นๆไม่ได้ออกฤทธิ์ยาวมากก็เลยทำให้เราสามารถที่จะจัดการกับน้ำตาลได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะ มาที่ยาความดันกันบ้างนะคะต้องบอกว่ายาความดันเนี่ยมีบางกลุ่มนะคะที่อาจจะทำให้มีค่าไตตกได้เล็กน้อยในช่วงแรกย้ำว่าเล็กน้อยนะคะไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจกันไปนะคะนั่นก็คือยาในกลุ่มที่ชื่อว่า ACEI มันจะลงท้ายด้วยคำว่า pril นะส่วนมากคนจะได้ยาตัวนี้ค่ะ enalapril นะคะถ้าชื่อการค้าชื่อยี่ห้อก็อย่างเช่น Anapril นะคะหรือบางคนอาจจะได้เป็นแบบ lisinopril perindopril ramipril captopril นะคะหรือว่ายาที่เป็นกลุ่มญาติๆกันนั่นก็คือกลุ่มที่ชื่อว่า ARB มันจะลงท้ายด้วยคำว่า sartan นะส่วนมากก็จะได้ชื่อแบบ losartan กันนะคะชื่อยี่ห้ออย่างเช่นพวกแลนซ่าอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชื่ออื่นๆนะคะ อย่างเช่นพวก azilsartan valsartan olmesartan candesartan ยาพวกนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยฟังคลิปก่อนๆของหมอก็จะเอ๊ะแล้วนะคะ เพราะว่าหมอเคยบอกไปใช่ไหมว่ายาพวกนี้มันสามารถที่จะลดโปรตีนรั่วชะลอไตเสื่อมได้ แต่มีข้อแม้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาในกลุ่มนี้นะคะ มันมีผลกับกลไกเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงที่ไตนั่นเองนะคะมันจะทำให้มีเส้นเลือดเนี่ยหดตัวขยายตัวในบางจุดค่ะ ก็เลยทำให้อาจจะมีค่าไตตกได้ในช่วงแรกนะคะ หลังจากที่ใช้ยาไปแล้วเนี่ยหมอแนะนำนะคะว่าควรที่จะมีการตรวจติดตามค่าไตในช่วง 2-4 สัปดาห์แรกด้วยนะ บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วเนี่ยค่าไตตกนะคะ ตกใจมากๆเลยรีบมาเจอคุณหมอนะคะ ถ้าสมมุติว่าค่าไตตกเนี่ยไม่ถึง 30% เนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าค่าไตเนี่ยมันตกเกิน 50% อันนี้ต้องระวังแล้วนะคะ และต้องหาสาเหตุบางอย่างเพิ่มเติม บางคนเนี่ยมีโรคบางอย่างซ่อนอยู่ก่อนที่จะเริ่มยา อย่างเช่นเป็นเส้นเลือดที่ไตเนี่ยมันตีบสองข้างนะคะ ตรงนี้อาจจะทำให้หลังจากกินยาในกลุ่มนี้ไปแล้ว อาจจะทำให้มีค่าไตตก มีค่าโพแทสเซียมสูงขึ้นในเลือดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรับยากับคุณหมอนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าหลังจากใช้ยาตัวนี้ไปแล้วเนี่ยคุณหมอมักจะนัดติดตามอาการนะคะ อาจจะดูที่ประมาณ 2-4 สัปดาห์ ดูค่าไตก็คือครีเอตินีน ดู GFR ก็คือดูการทำงานของไตเนาะ แล้วก็ดูค่าโพแทสเซียมในเลือดด้วย ส่วนยาความดันในกลุ่มอื่นๆเนี่ยยังไม่มีตัวไหนนะคะ ที่ทำให้มีภาวะไตวายไตเสื่อมเรื้อรังในอนาคตนะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังบางตัวนะคะ เพราะว่ามันถูกขับออกทางไตเหมือนกัน อย่างเช่นพวกกลุ่ม beta blocker นะลงท้ายด้วย ol เนี่ยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า atenolol นะคะ ตัวนี้มันถูกขับออกทางไตเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามีภาวะไตวายเรื้อรังโดยเฉพาะตั้งแต่ระยะ 3B เป็นต้นไป ก็คือ GFR หรือว่าค่าการทำงานของไตมันน้อยกว่า 45% อาจจะต้องระมัดระวังการใช้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังฝืนใช้เนี่ยอาจจะทำให้มีผลข้างเคียงของยาได้ เพราะว่ามันไม่ถูกขับออกถูกไหมก็อาจจะทำให้มีภาวะหัวใจเต้นช้า ความดันตก ความดันต่ำได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูที่ยาลดไขมันกันบ้างเนาะยาลดไขมันเนี่ยหลักๆมันก็จะมี 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่ใช้ในการลดไขมันคอเลสเตอรอลนะก็คือกลุ่ม statin ใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น simvastatin atorvastatin rosuvastatin pravastatin นะคะพวกนี้ต้องบอกว่าเป็นยาที่ไม่ได้ทำให้มีภาวะไตเสื่อมไตวายเลยนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังการใช้ในคนที่มีภาวะไตวายเรื้อรัง โดยเฉพาะไตวายเรื้อรังแบบระยะ 4 ระยะ 5 GFR หรือว่าค่าการทำงานของไตน้อยกว่า 30% ไปแล้ว เพราะว่าถ้าเรายังฝืนใช้ในขนาดปกติเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ เพราะว่ายามันไม่ถูกขับออกทางไตนั่นเองเนาะ ก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้ อย่างเช่นภาวะกล้ามเนื้อสลายนะคะ มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามตัว มีปัสสาวะเป็นสีโค้กได้ ก็ต้องสังเกตอาการด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็จะมียาอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มที่ชื่อว่าไฟเบรตยกตัวอย่างเช่น fenofibrate gemfibrozil นะคะ ถ้าเป็นกลุ่ม fenofibrate เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้มีค่าไตตกได้เล็กน้อย แต่ต้องบอกว่าน้อยมากๆ ไม่ถึง 1%นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีภาวะไตวายเรื้อรังไปแล้ว ก็คือระยะ 3B ไปแล้วคือ GFR เนี่ยน้อยกว่า 45% ไปแล้วเนี่ยคุณหมอเขาจะหลีกเลี่ยงการใช้ยาที่ชื่อว่า fenofibrate ค่ะ แต่จะไปให้ยาอีกกลุ่มหนึ่งแทนก็คือกลุ่มที่ชื่อว่า gemfibrozil นะคะ ซึ่งขนาดสูงสุดเนี่ยก็จะไม่เกิน 600 มิลลิกรัมนะคะ ถ้าใครที่ติดตามกับคุณหมออยู่เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่มาติดตามอาการ follow up เนี่ยก็จะมีการตรวจค่าไตเป็นระยะนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แอบไปซื้อยากินเองไม่ยอมเจอคุณหมอเนี่ย อันนี้ต้องระวังนะคะ เตือนไว้เลยนะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามว่ายาที่กินอยู่ทุกวันเนี่ยมันจะมีผลกับไตทำให้เกิดภาวะไตวายเรื้อรัง ไตวายเฉียบพลัน ไตเสื่อมหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ถามกันมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวหมอจะทำเป็นคลิปตอบในคลิปต่อๆไปค่ะ